นิวคาสเซิลยูไนเต็ดกับผลงานที่ drop ลงมาอย่างมากในฤดูกาลนี้ค่ะ จากสาเหตุที่มีนักเตะตัวหลักในทีมบาดเจ็บจำนวนมาก และไม่สามารถกลับมาพร้อมแบบ full team สักทีทำให้ผลงานในลีกไม่กระเตื้องขึ้นมาค่ะ ล่าสุดก็เกิดปัญหากับนักเตะที่ดึงมาเป็นตัวความหวังอีกคน โดยเอ็ดดี้ฮาวนายใหญ่ของทีมค่ะถึงกับกังวลมาก เมื่อแอนโทนีกอร์ดอนที่เป็นตัวสำคัญในแผงแนวรุกก็มีอาการบาดเจ็บข้อเท้ารบกวนอีกรายค่ะ เขาโดนเปลี่ยนตัวออกตอนพักครึ่งเมื่อนัดก่อน และมีแนวโน้มที่จะต้องพัก 1-2 สัปดาห์ และยังอยู่ในช่วงพักฟื้นอยู่ค่ะ ผลงานของกอร์ดอนขณะที่สวมหมายเลข 10 ให้กับทีมสาลิกาดง เขาเป็นตัวหลักทันทีที่ย้ายเข้ามาค่ะ และมีบทบาทในการทำเกมรุกของนิวคาสเซิลซึ่งฤดูกาลนี้เขาลงสนามไป 33 นัด ทุกรายการ ยิงไปแล้ว 7 ประตู ทุกประตูได้จากการลงตัวจริงในพรีเมียร์ลีก 21 นัดค่ะ ต้องมาตามให้กำลังใจทีมสาลิกาดง ที่อยู่ในช่วงย่ำแย่มากในตอนนี้ให้กลับคืนฟอร์มโดยเร็วค่ะ